สวัสดีครับ ช่องตามใจฉันเต็มๆวันนี้จะพาทุกท่านมารีวิว รูปหล่อหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมยังไม่เคยเอามารีวิวสักครั้งนะครับ วันนี้เห็นพระสวยดีนะครับ ก็เลย ก็เลยไปเช่าเขามารีวิวนะครับ ผมนี่ครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่น มังกร เฮงเฮงเฮงนะครับ ผมวันนี้จะเอามาให้ทุกท่านชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อพัฒน์รุ่นมังกร เฮงเฮงเฮงนะครับ ผม ตัวนี้นะครับผม มาดูกันเลยนะครับ ผมเริ่มจากองค์แรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมขอแกะทุกองค์ดีก่อนนะครับ ผมจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูเผื่อพี่ๆท่านไหนอยากได้นะครับ ผมอยากได้รุ่นนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะแบ่งให้นะ เห็นพระสวยน่าจะเป็นทีมงาน ทีมงานถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นทีมงานสายบุญหรือเปล่านะครับ ที่สร้าง อันนี้ก็ข้อมูลไม่ชัวร์นะครับ ข้อมูลไม่ชัวร์นะ ข้อมูลไม่ชัวร์นะ ขออนุญาตนะครับ ผมขอขออนุญาตนะครับ มาเริ่มรีวิวอ่ะองค์แรกเลยนะ ขออนุญาตแกะ แกะซีลออกก่อนนะครับ ผมนะครับ ขออนุญาตแกะซีลเรามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อ อันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ นี่นะครับ ผมนี่นะครับ ขอไฟชัดๆหน่อยนะ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะ มาดูกันนะครับ นี่ครับ ดูความสวยนะ ดูการลงยงลงยานะ ผมก็เพิ่งเห็น รูปหล่อสวยก็มีองค์นี้นะครับ ผม ก็มีรุ่นนี้นะครับ ที่บอกว่าโอ้โหลงยาได้ ได้สวยจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าดูนะครับ อันนี้เป็นซาตินนะครับ เป็นซาติน เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ นี่นะครับ ผม นี่ครับ นี่ตอกโกจะตอกตรงนี้นะครับ ผม เลขเลขสิบเก้านะครับ ผม นี่ครับ เลขสิบเก้านะครับ นี่ครับ ด้านในจะเป็นกลวงนะครับ ผม นี่ครับ แต่ว่าสวยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูดูชัดๆนะ ลงยาจีวร ลงยาฐาน แล้วก็ลงยามังกรนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สวยมากๆนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ นี่ครับ ปุญญกามูนะครับ ผม ดูมังกรนะครับ สวยมากเลยนะครับ ผมต้องบอกว่าสวยจริงๆครับ นี่ครับ ลงยาจีวรดูนะ โอ้โห แบบ สวยจริงๆอะครับ สวยมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าผมเห็นรูปหล่อปกติผมจะไม่เอามารีวิวนะครับ ถ้าไม่สวยจริงๆผมจะไม่เอามา นี่นี่ดูการลงยาจีวรนะ แบบสุดๆจริงๆนะครับ ผมนี่ครับ นี่ครับ ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆ ดูดูหน้าตาท่านนะ สวยจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ รุ่นนี้นะ ผมเพิ่งเห็นนะครับ รุ่นนี้ก็เลยขอปิด ศูนย์จองมารีวิวให้ดูนะครับผมมารีวิวให้ดูนะนี่นะครับผม เผื่อมีท่านใดอยากได้นะครับเอามาแบ่งปันนะ เอาแบ่งปันนะครับนี่นะครับผมนี่นะคือความสวยของของเนื้อซาตินรูปหล่อซาตินนะผมก็เพิ่งเคยเห็นนะรูปหล่อซาตินนะอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาจีวรนะ นี่สวย สวยสุดๆนะครับเลขสิบเก้านะครับนี่นะครับเลขสิบเก้านะต่อโค้ดชัดเจนนะครับนี่นะครับ เลข number สิบเก้านะนี่นะครับผม อ่ะมาดูองค์ที่สองบ้างนะครับมาดูองค์ที่สองบ้างนะ นี่สวยจริงๆนะผมต้องบอกว่าสวยอย่างอย่างสวยจริงๆอ่ะสวยมากๆเลยนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับนี่ครับองค์ที่สองนี้เป็นเป็นตัวแบบสุดๆเลยอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับผมอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะต้องบอกว่าดูนะ โอ้โหแบบ ผมไม่มีคำบรรยายเลยนะครับ แบบโอ้โหสวยจริงๆนะดูนะครับดูการลงยาแบบสวยงามจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะสุดยอดของความสวยนะครับรุ่นนี้นะ ผมบอกตรงเลยนะครับว่าสวยจริงๆนะนี่นะครับผม นี่นะครับนี่นะครับดูนะ โอ้โหถ้าใครไม่มีนะครับรุ่นนี้นะรีบหาเลยนะ ตอนนี้ราคายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะราคายังไม่แพงเท่าไหร่นะครับผม หลักร้อยต้นๆไปหาหลักร้อยกลางๆนะแต่แต่ถ้าเป็นอัปปาก้าซาตินพวก ลงยาซาตินเนี่ยก็จะหลักร้อยไปปลายๆนะ นี่นะครับผมสวยงามจริงนะครับนี่ครับ นี่ครับ number เดี๋ยวผมดู number ก่อนนะ โค้ด number นะ สามหกโอ้สามหกสามด้วยนะครับอันนี้ สามหกสามนะดูความสวยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะต้องบอกว่าสุดยอดนะ สุดยอดนะครับผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับผม โอ้โหแบบดูนะดูนะ ดูนะครับดูนะ สุดยอดจริงๆนะครับรุ่นนี้นะนี่นะครับผม นี่นะครับซาตินนี่โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดสุดยอดของสุดยอดนะครับผม นี่ครับใครที่เก็บ สายรูปหล่ออยู่นะครับผมที่มองหาดูนะการลงยาจีวงจีวรนะโอ้โหแบบ สุดๆจริงๆอะผมบอกว่า สวยงามจริงนะครับสวยจริงๆนะ สวยจริงๆต้องบอกว่า สวยอย่างมากเลยครับแล้วรุ่นนี้นะ ต้องบอกว่าสวยจริงๆสวยจัดประหลัดบอกนะครับผมผมเองก็ไม่ใช่ประหลัดนะครับว่าผม แนะนำว่าต้องเอารุ่นนี้นะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะนี่นี่ครับทองทิพย์ลงยานะ ตัวท่านเป็นทองนะครับนี่ครับลงยาจีวรจีวรโอ้โหเด่นมากนะครับ เด่นมากครับนี่ครับ ตัวองค์ท่านนะดูนะ สวยงามนะครับสวยงามจริงๆนะ โหถ้าถ้าเอาไปเลี่ยมนี่เนาะพอดีนะครับถ้าเอาไปเลี่ยมพอดีเลยนะ ถ้าเอาไปเลี่ยมนะ ถ้าเอาไปเลี่ยมขึ้นครัวกำลังกำลังพอดีนะองค์นี้นะ รุ่นนี้นะครับผมกำลังพอดีเลยนะ สวยจริงๆนะครับผม สวยจริงสวยจังนะครับผมนี่ครับ สอง หนึ่งสี่นะครับสองหนึ่งสี่นะ นี่ครับสวยจริงๆนะครับผม โหนี่คือความสวยงามนะครับผมที่เอามาให้ดูนะที่เอามาให้ชมกันเอามารีวิวให้ชมนะครับผมรุ่นนี้นะครับ ฐานเป็นมังกรนะครับฐานเป็นมังกรนะครับ หลวงพ่อท่านนั่งมังกรนะครับ ก็ปากน้ำโพก็ขึ้นชื่อเรื่องของมังกรอยู่แล้วเนาะ รุ่นของมังกรนะครับมังกรเฮงเฮงเฮงนะครับ <coughs> เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทองแล้วเนาะมังกรเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับผมนี่นะครับ ความสวยงามนะครับนี่คือความสวยงามนะอ่าเรามาดูอีกนะครับผม อ่าตัวนี้ยกออกหน่อยนึงนะเรามาดูนะครับ เรามาดูชุดนี้นะชุดนี้นะน่าจะเป็นชุดเดียวกันนะ นี่นะครับเรามาดูชุดนี้นะ นี่ครับ นี่ครับผม เอามาให้ดูนะนี่ครับอันนี้ตัว ตัวท่านเป็นชุบเงินนะ มังกรแดงนะครับโอ้โหมังกรแดงชุบเงินนะครับขึ้นมากๆครับ ขึ้นมากๆนะครับผมนี่ครับ ขึ้นมากถ้าใครชอบแบบเงินนะ ฐานเป็นมังกรนะมังกรแดงโอ้โห สีแดงใครก็ชอบนะครับสีแดงนะ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับผม สีแดงนะครับผม นี่นะครับผมโอ้ฐานมังกรแดงนะ
ส่งแล้ว
นี่นะครับฐานมังกรแดงนะ โอ้โหดูเลขโค้ดก่อนนะครับ เลขโค้ดนะ สองห้าหกนะครับ
แค่โทรศัพท์อืมเน็ตมันไม่
สองห้าหกนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่า ผมบอกว่าแนะนำเลยนะครับรุ่นนี้นะดูความสวยนะครับดูความสวยนะครับดูความสวยของตัวองค์ท่านนะครับผม นี่ครับ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับผม สุดยอดสุดจัดนะครับผมรุ่นนี้นะถ้าไม่สวยผมไม่อยากเอามารีวิวนะครับพระรุ่นไหนที่ไม่ไม่ค่อยสวยนะครับผมผมจะเน้นเฉพาะพระที่สวยๆจะเอามารีวิวให้ดูนะครับผมเอามารีวิวให้ดูนะครับเก็บพระสวย พระสวยพระดีนะครับผมพระสวยนะครับผม มีความสุขนะครับที่เวลาที่เราเอาออกมาแล้วเราเอาเอาออกมาส่องนะครับเอาออกมาส่องเอาออกมาดูนะ ยิ่งเห็นความสวยของขององค์ท่านนะ จะรู้สึกว่ามีความสุขมากๆนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ดูนะ นี่ครับผม นี่ครับโอ้เลขสิบสามนึกว่าเลขสิบสองถ้าเป็นเลขสิบสองเลขวันเกิดของท่านนะอันนี้วันคล้ายวันเกิดนะอันนี้นะ นะครับโอ้โหเกือบสิบสองแล้วนะ นี่ครับผมสวยงามนะ สวยงามจริงๆนะครับผมต้องบอกว่าสวยงามนะ สวยงามนะครับรูปหล่อนะ ใครที่ชอบรูปหล่อนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ องค์เป็นเงินนะชุดนี้นะ ชุดนี้องค์เป็นเงินนะครับผม นี่ครับตัวนี้เป็นเงินทั้งหมดเลยนะ เป็นชุบเงินทั้งหมดเลยนะครับเลขเจ็ดสี่นะครับผมอันนี้เป็นชุบเงินทั้งหมดเลยนะ นี่ครับ นี่นะครับผมโอ้โหมังกรนะ นี่ครับไม่ได้ลงยาตัวมังกรนะครับผมอันนี้นะ เป็นชุบเงินนะนี่นะครับ สวยงามจริงๆนะครับต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะ นี่ครับ นี่ครับสวยงามนะ นี่คือความสวยงามของรูปหล่อนะผมก็เพิ่งเห็นรูปหล่อที่ ถูกใจก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับผม เอามารีวิวให้ดูนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบอยากได้นะครับผมก็ติดต่อเข้ามาเลยนะที่ช่องตามใจฉันเต็มๆนะครับผม เดี๋ยวผมมีแบ่งให้ทั้งหมดนะครับผมหก หกองค์ด้วยกันนะหกองค์ด้วยกันราคาเบาๆนะ ราคาเบาๆนะครับผมหกองค์ด้วยกันนะครับหมดแล้วหมดเลยนะผมจะบอกให้นะเพราะผมมีแค่นี้นะ ผมขอแบ่งศูนย์จองเข้ามาแค่นี้นะครับผม นี่ครับ สวยงามนะ สวยงามจริงๆนะดูดูที่ลงยาเต็มนะนี่ครับ โอ้สวยอะแต่ว่าซาตินนี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมซาตินเนี่ย สุดยอดจริงๆนะครับผมต้องบอกว่าสุดยอดสุดจัดนะครับผม นะครับก่อนจากก็ต้องฝาก กดติดตามช่องตามใจฉันเต็มๆด้วยนะครับผมโอกาสหน้านะครับผมจะมีพระรุ่นไหนมาแนะนำนะครับผมของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมก็กดติดตามไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเอามาให้ดูให้รับชมกันนะครับพระสวยๆนะ นะครับโอกาสหน้าวันนี้ต้องขอบพระคุณมากที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ